สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนะครับโดนัท ก็วันนี้จะเป็นคลิปแรกนะครับที่ผมจะอัดว่าผมจะมาซ้อมไตรกีฬานะครับยังไงบ้างเพื่อให้เหมือนทุกคนได้เห็นได้ซ้อมไปด้วยกันนะครับก็เบื้องต้นเนี่ยขอแนะนำก่อนนะว่าจริงๆแล้วผมเนี่ยมีประสบการณ์การเล่นไตรกีฬามาแล้วประมาณสี่สนามนะครับก็คือจะเป็นระยะ sprint เนี่ยสองเป็นระยะ standard หนึ่งนะครับแล้วก็มีเคยขึ้นไปถึง Half Ironman ที่บางแสนนะครับหนึ่งครั้งนะครับ ก็ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยค่อนข้างจะมีความฟิตพอสมควรนะครับแต่ว่า หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่แข่งเสร็จเนี่ยเหมือนผมประสบ อาการบาดเจ็บนะครับประสบเจอกับอาการบาดเจ็บทำให้เหมือนต้องหยุดการแข่งขันและการซ้อมไปเนี่ยประมาณสองปีกว่านะครับทำให้น้ำหนักเนี่ยขึ้นมาจากเจ็ดสิบมาเป็นแปดสิบห้ากิโลนะครับขึ้นมาประมาณสิบห้ากิโลนะครับก็ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะครับตอนเจ็ดสิบจะเป็นอย่างนี้นะครับตอนนี้แปดสิบห้าจะเป็นแบบนี้ซึ่งค่อนข้างแตกต่างกันมาก เพราะฉะนั้นคือก็คืออยากจะรีดน้ำหนักแล้วก็ทำ performance การแข่งขันเนี่ยกลับมาให้ดีเหมือนเดิมนะครับ โดยเป้าหมายในปีนี้นะครับก็คืออยากจะกลับไปวิ่งมาราธอนนะครับโดยสนามที่ตั้งใจไว้คือตอนปลายปีนะครับก็คือบางแสนสี่สิบสองนะครับรวมทั้งการแข่งขันไตรกีฬาสนามเมืองไทยไตรกีฬานะครับอีกสองสนามที่เหลือก็คือที่จังหวัดราชบุรีกับจันทบุรีตั้งใจว่าจะไปลงระยะ standard ให้ได้นะครับเพื่อเรียกความฟิตกลับมานะครับส่วนเป้าหมายปีหน้าเนี่ยได้ข่าวมาว่า ไอรอนแมนจะกลับมาจัดที่ประเทศไทยอีกรอบนึงนะครับน่าจะเป็นที่บางแสนละมั้งครับก็คือตั้งใจว่าจะกลับไปที่สนาม Half Ironman ให้ได้นะครับ ทั้งนี้เนี่ยครับจริงๆแล้วตัวผมก็เป็นพนักงานเงินเดือนนะครับปกตินะครับก็คือทำงานห้าวันแล้วก็หยุดแค่สองวันนะครับต่ออาทิตย์เข้างานแปดโมงเลิกงานห้าโมงเพราะฉะนั้นเวลาซ้อมเนี่ยก็จะมีแค่ช่วงเช้าก่อนเริ่มงานกับ เลิกหลังเลิกงานนะครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์เรายังไม่รวมกิจกรรมต่างๆที่เหมือนเราจะต้อง ใช้ชีวิตด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์การไปอยู่กับเพื่อนอยู่กับแฟนหรืออะไรอย่างนี้นะครับทำให้เนี่ยผมเลยลองไปหาตารางซ้อมที่ค่อนข้างจะเหมาะกับไลฟ์สไตล์ชีวิตของผมตอนนี้ซึ่งผมก็ได้ตารางซ้อมมานะครับจากแอดการในกลุ่ม Go Tri Thailand นะครับก็ เดี๋ยวยังไงจะขึ้นตารางซ้อมให้ดูชัดๆด้วยนะครับโดยที่ตารางซ้อม ที่ผมได้มาเนี่ยจะแบ่งเป็นสองตารางนะครับก็คือจะเป็นตารางแรกจะเป็นตารางเหมือนตารางซ้อมเพื่อเตรียมตัวนะครับเรียกความฟิตก่อนแข่งขันนะครับ ก็อันนี้จะซ้อมแค่สี่สัปดาห์นะครับแต่ว่าในหนึ่งสัปดาห์จะซ้อมประมาณหกวันอันนี้แต่ว่าใช้เวลาการซ้อมเนี่ยค่อนข้างน้อย จะประมาณเต็มที่ที่สุดก็คือประมาณชั่วโมงครึ่งซึ่งมันก็จะเป็นการซ้อมในวันหยุดนะครับ อ๋อไม่ จริงๆแล้วเต็มที่คือประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าก็สามารถซ้อมในวันหยุดได้ มันไม่ได้เหมือนกับว่าเราจะต้องซ้อมวันธรรมดานะครับ เราสามารถจัดตารางตรงนี้ได้ ซึ่งก็จะเป็นตารางนี้ที่เราจะซ้อมในช่วง สี่ สัปดาห์แรกเพื่อเรียกความฟิตก่อน แล้วหลังจากนั้นนะครับ เมื่อความฟิตเริ่มกลับมาแล้วเนี่ย ผมก็จะเข้าสู่ตารางซ้อมตัวต่อมาก็คือตารางซ้อม Half Ironman เจ็ดสิบจุดสาม นะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะต้องซ้อมทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบสี่ สัปดาห์ ใช้เวลา ยี่สิบสี่ สัปดาห์ในการซ้อม แต่ว่าใน หนึ่ง สัปดาห์เนี่ยจะซ้อมแค่ สี่ วันนะครับ จะมีเวลาซ้อมแค่ สี่ วัน เพราะฉะนั้นในแต่ละวันที่ซ้อมเนี่ยจะใช้เวลาซ้อมประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่ง น่าจะจบได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเหลือเวลาไปทำอย่างอื่น สามารถทำกิจกรรมอื่นได้ ไปหาเพื่อนหาแฟนอะไรได้นะครับ ดังนั้นจึงเลือกตารางนี้นะครับ เพราะว่าค่อนข้างเหมาะกับไลฟ์สไตล์ปัจจุบันนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับอาจจะต้องบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับว่า คือผมซ้อมด้วยตัวผมเอง อาจจะมีข้อผิดพลาดหรือมีท่าอะไรไม่ถูกก็รบกวนฝากคอมเมนต์บอกนะครับ หรือใครมีโค้ชที่สามารถแนะนำการฝึกได้ก็รบกวนแท็กหรือลองคอมเมนต์บอกกันมานะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะลองปรับเปลี่ยนหรือติดต่อไปหาโค้ชที่เพื่อนๆพี่ๆแนะนำนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันในการซ้อมนะครับของผมที่เราจะกลับมาเล่นไตรกีฬาด้วยกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ถ้าสนใจหรืออยากซ้อมไปด้วยกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ไว้นะครับ ยังไงก็เจอกันครับ สวัสดีครับ